เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok Twilight นะครับเกมเปิดมาได้พักใหญ่ๆแล้วเลเวลอะไรกันแล้วนะครับผมเนี่ยไม่ได้เล่นแต่ Day 1 แต่ว่าตอนนี้ผมก็เลเวล 162 แล้วนะซึ่งเหตุผลที่มาทำคลิปวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเกมเนี่ยมี collab แล้วทุกคนคงจะเคยเล่นเกม Idle มาแล้วใช่ปะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นสายที่ชื่นชอบซีรีส์ของ Ragnarok อยู่แล้วและ Ragnarok Twilight เนี่ยไม่ปล่อยให้ท่านผู้ชมรอช้า collab กับ Lan Lan Cat นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแมวชื่อดังจากไต้หวันนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยผมเนี่ยขี่ให้ดูและของรางวัลเนี่ยเยอะมากๆเลยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมกันได้นะครับถ้าหากว่าดูนะบนหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่ามี pop-up Lan Lan Cat เอาละครับพอทุกคนกด pop-up ด้านบนหน้าจอมาทุกคนจะเห็นว่ากิจกรรมก็จะมาในรูปแบบน่ารักแบบนี้นะครับ Ragnarok Twilight X กับ Lan Lan Cat นั่นเองนะครับจะเห็นว่ากิจกรรมเนี่ยมีทั้งหมด5กิจกรรมนั่นเองนะครับที่สามารถคลิกได้โดยกิจกรรมแรกง่ายๆเช็คอินรับของรางวัลอันนี้จะเห็นว่าถ้าพลาดไปจะขึ้นแบบเดี๋ยวจะให้รับย้อนหลังได้นะแต่ว่าถ้ารับแล้วเนี่ยจะได้ของรางวัลมากมายเนาะอย่างแรกนะครับ Lan Lan Cat เป็นรูปอันนี้ก็จะเป็นกรอบนะแล้วก็อันที่2อีโมจิเอาไว้พิมพ์ในแชทโลกนั่นเองนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของไอเทม ดาวพลังวังชาอันนี้เป็นไอเทมใช้งานนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเห็นว่าไอเทมเป็นพลังกายนี่ซึ่งอันนี้ก็คือแบบสามารถเอาไปเล่นพลังกายใน MVP เมืองมรณะได้นั่นเองนะครับก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ปะยังรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ไอพวกแก้วนี่ก็ใช้อัพเลเวลใช้อะไรแต่พอเริ่มเห็นขวาล่างมาพอทุกคนรับไปเรื่อยๆจนถึงวันที่7เนี่ยทุกคนจะได้รับ Lan Lan Cat เป็นมงกุฎหรือเป็นหมวกนั่นเองก็เป็นหมวกแมวแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมถ้าใส่เนี่ยก็จะเป็นแมวแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้นะอันนี้คือส่วนหัวถูกปะต่อมานะครับป้ายศึกสุดหรูพวกนี้เห็นปะจะมีเอฟเฟกต์ นี่เป็นไงเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มพลังต่างๆให้ทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมแบบเนี้ยเห็นปะไปทำกิจกรรมแล้วก็รับให้ครบเนี่ย10 20 30แล้วก็รับเหรียญพวกนี้เข้าไปเนี่ยทุกคนสะสมเสร็จทุกคนก็จะได้รับออร่าต่างๆนั่นเองนะครับต่อมาอันนี้คืออีเวนต์ประจำวันนะครับอีเวนต์ประจำวันเนี่ยต้องบอกเลยว่ากล่องเนี้ยมันจะมีโอกาสได้ถุงนี้เขาเรียกว่าถุงพร Lan Lan Cat จำกัดเวลาถุงนี้จะทำอะไรได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับพอเราเข้าเกมมาเสร็จเราทำเนี่ยเราเปิดเห็นป่ะผมเนี่ยจะมีโอกาสได้ถุงแบบนี้นะครับซึ่งถุงเนี้ยสำคัญนะครับสำคัญเนี่ยเราสะสมเปิดหาไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมร้านนี้เรียกว่าถุงพรซึ่ง ถุงพรเดี๋ยวจะไปแลกอะไรได้อะต่อมาผมคลิกตรงนี้ร้านถุงพรร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นการซื้อของนู่นนี่นั่นโน่นนะครับเป็นการซื้อของนู่นนี่นั่นโน่นที่เราต้องการนั่นเองเอาไว้เป็นของจำกัดนะครับคราวนี้คลิกซื้อถุงพรโดยตรงก็จะมีการซื้อโดยตรงแบบการเอาไปซื้อสัตว์ขี่เป็นรถลากนะครับเป็นพาหนะ Lan Lan Cat ที่เป็นรูปแมวกำลังลากรถลากเข้ากับช่วงคริสต์มาสนี้นั่นเอง ซึ่งเวลาเราซื้อร้านถุงพรเราจะมีสัตว์ขี่ให้ดูตรงนี้นั่นเองนะครับเวลาเรากดดูเนี่ยมันจะมีสัตว์ขี่ให้ดูโดยข้างในเนี่ยจะมีเศษให้แลกผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนจะมีเศษเห็นไหมเศษเนี่ยจะแลกเสื้อได้เศษจะแลกเสื้อ skin ได้หมวกได้หางแมวเห็นปะพวกเนี้ยมันจะมีเศษเนี่ยเราต้องเก็บให้เข้าตามจำนวนที่จำกัดนั่นเองนะครับหรือเอาเหรียญมาแลกได้เลยนะซึ่งพวกนี้เนี่ยคุณสามารถซื้อถาวรได้ด้วยการสะสมเศษขาดตกตรงไหนมาดูนะครับแต่ไฮไลท์ที่หายากเนี่ยคือสัตว์ขี่เห็นไหมว่ามันใช้ถุงพรเนี่ย50ถุงตะกี้ที่บอกว่าให้ทำ quest ประจำวันให้เก็บถุงมาเนี่ยคืออันนี้นะครับพอครบ50ถุงแล้วเนี่ยเราจะสามารถซื้อได้เห็นไหมเราจะกดรับตรงนี้ได้แต่ผมเนี่ยเพิ่งได้แค่2ถุงโดยเราเนี่ยสามารถซื้อเป็นระดับขั้นได้เหมือนกัน <coughs> ถ้าเป็นสายฟรีไปทำ quest ที่ผมบอกแต่ถ้าเป็นสายเติมก็สามารถซื้อได้เลยแบบนี้เห็นปะพอเราเติมเงินครั้งแรกเสร็จเนี่ยเราจะได้เซตตรงนี้49บาทเนี่ยจะได้เซตเหล่านี้ซึ่งก็จะมี flare มีของ limited ต่างๆพวกดาบพวกอะไรให้แต่ถ้าเราซื้อครบ4ขั้นแต่ละขั้นเนี่ยจะมีถุงพร เห็นถุงพรไหมถุงพรเนี่ยคือตรงนี้ไอ้ทับ2ทับ50พอครบปุ๊บเราจะแลกรถลากได้นั่นเองนะครับแต่ว่าในเวลาที่เราซื้อเนี่ยขั้น1เนี่ยจะได้ถุงพร1 2 5 8แต่มันจะมีกล่องที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นเมื่อกี้ว่าเปิดแล้วมันจะมีโอกาสได้ของตามนี้ซึ่งเห็นนี่ไหม <coughs> มีโอกาสได้เหรียญนี้ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวจำได้ไหมมีโอกาสได้ถุงพรเหรียญเมื่อกี้เนี่ยมันคือเหรียญอันนี้นี่แหละเราเปิดเนี่ยยังไงเราเอาไปแลกก็ได้ถูกป่ะเราไปแลกก็ได้แลกเศษนี้มาก็ได้หรือเราเปิดได้ถุงมากจนเอาไปซื้อรถลากหรือว่าสัตว์ขี่ Lan Lan Cat ได้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนเกมเนี่ยเปิดอันนี้คุ้มมากในตอนนี้เลยนะซึ่งแน่นอนนะครับทางข้างผมทางซ้ายเนี่ยก็จะมี OneOne อย่าลืมไปลองเติมเงินกับทาง OneOne ใช้บริการ partner Ragnarok Twilight นั่นเองนะครับทำให้สามารถที่จะรับสิทธิประโยชน์มากมายแล้วก็มาเติมแพ็คนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่กิจกรรม collab ก็ไม่หมดแค่นี้อีก กิจกรรม ข้างในเกมแล้วมันมีนอกเกมอีกนะครับกิจกรรม collab CQK ครับเป็นกิจกรรมของ Hot Pot คือถ้าหากว่าทุกคนไปกินเนี่ยทุกคนเช็คอินเนี่ยทุกคนมีลุ้นรับของแบบนี้เลยนะเห็นปะแค่ซื้อเซต collab นะครับคุณจะรับชุดแฟร์ limited ตรงนี้อีกเนี่ยถ้าใครสายแฟชั่นนะครับนี่คุณลุ้นรับแฟร์ limited อีกนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าโชว์หน้าจอเกมที่ร้านเนี่ย มีสิทธิ์ได้หมอนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้ทองคำแท้ทองคำแท้นะซึ่งคนก็มาเม้นกันมากมายนะครับ ก็ลองไปเข้าร่วมกันดูนะครับบอกเลยว่ารับโชคหลายต่อนะครับเพียงแค่คุณเล่นเกมแล้วคุณก็ไปกินข้าวนะแล้วก็ทีเนี้ยมันก็แล้วแต่ละว่าทุกคนเนี่ยจะทำอะไรนะครับซึ่งการเก็บเลเวลเนี่ยมันง่ายมากนะครับมันง่ายมากๆผมก็เลเวล200แล้วตะกี้ผมยังเลเวล160กว่าอยู่เลยนะครับกดแค่เพียงแป๊บเดียวเนี่ยเลเวลผมก็พุ่งไป200ได้อย่างง่ายดายนะครับคือไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันนะทุกคนคือมันเริ่มจากเล่น PVE ให้คล่องก่อนนะครับเกมมันเป็น idle แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วมันสามารถเก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็วนะครับผมรู้สึกว่าคือผมมาเล่นช้าเนี่ยแต่ผมเลเวลขึ้นเร็วมากแล้วก็ใครที่ชื่นชอบ Ragnarok ช่วงนี้ก็มาลองเล่นกันดูได้คราวนี้ไอ้ที่มันต่างกับอันอื่นๆเนี่ยคือมันมีระบบฮีโร่นะครับระบบฮีโร่เนี่ยก็จะสามารถที่จะ มาเชิญตรงหน้าฮีโร่ได้โดยกดทางขวาล่างนะครับทางขวาล่างตรงนี้กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีฮีโร่ด้วยซึ่งฮีโร่เนี่ยก็ตัวที่ผมชอบเนี่ยก็คือเนี่ยอยากได้ตัวนี้ครับคือซักคูบัสซักคูบัสเนี่ยอยากได้เพราะว่า ตัวนี้มันไม่น่ารักไง ซักคูบัสมันน่ารักดูดิเป็นซักคูบัสใส่เกราะเหมือนวาคารี่เลยแต่เป็นซักคูบัสนะครับทีนี้ทุกคนก็ถ้าอยากได้เนี่ยทุกคนสามารถกดอัญเชิญได้ดูดิผมโคตรอยากได้ซักคูบัสเลยนะครับเนี่ยเราก็กดอัญเชิญได้ตรงนี้นะครับ ต้องใช้เพชรใช่ไหมคำตอบก็คือไม่สนนะครับผมก็มีเพชรอยู่ประมาณนึงแต่คลิปนี้ก็จะพอบอกว่าชอบแล้วก็เดี๋ยวเปิดซะหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งผมสุ่มไปพอสมควรแล้วเห็นปะแต่ว่าผมยังไม่ได้ซักคูบัสรางวัลมันจะอยู่ด้านบนเนี่ยเห็นปะรางวัล preview เนี่ยทุกคนก็รางวัลใหญ่เนี่ยมันมีซักคูบัสอยู่แต่แบบเชี่ยผมไม่รู้คลิปนี้ผมจะทำได้หรือเปล่าถ้าใครชื่นชอบมาลองเปิดกันดูแล้วกันนะครับทำกิจกรรมมันก็จะแจกอยู่นะทุกคนมันจะได้สุ่มฟรีอยู่ช่วงแรกนะครับก็มาลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมขอเปิดหน่อยรางวัลใหญ่นะมีซักคูบัสอยู่ปึ๊บผมใช้เพชรไปเลยและสีม่วงล้วนนะทุกคนถ้าสีม่วงล้วนก็แปลว่าไม่ได้อ่ะเปิดต่ออันเนี้ยผมต้องใช้เพชรอีก180เอ้าโอ้ทำไมได้แล้วอ่ะหรือว่าคลิปนี้ผมดวงดีนะครับ เฮ้ย rate มันดีขนาดนี้ก็ลองมาเปิดกันดูนี่เป็นไง ภาพสวยนะทุกคนภาพสวยนะครับภาพสวยมากผมขอแคปรูปก่อนคือ art มันมีความการ์ตูนเนี่ยแล้วก็ ซักคูบัสเนี่ยผมเชี่ยถ่ายรูปก่อนผมชอบถ่ายรูปชอบเปิดกาชามากเจ๋งจัดนี่ได้จิ๊กซอว์นี่ด้วยนะได้จิ๊กซอว์ Moonlight มาด้วยนะแต่แบบเชี่ยผมได้ซูกูบัสแล้วไงถ้าได้เนี่ยมันจะนี่มันจะขึ้นมาตรงกลางพอก่อนเลยมันก็จะมี รางวัลอื่นด้วยนะทุกคนจะมีแบบพวกคาถาบูชายันอันนี้ด้วยที่ทำให้เราตัวละครเราเติบโตแต่ผมขออนุญาตใช้ซูกูบัสก่อนนะครับนี่คือตะกี้ใช้แมนนะครับใช้เซราฟิมอยู่มันแจกฟรีเซราฟิมมาแต่ผมไม่เอาแล้วครับผมจะอัพขั้นสกูบัสใครอยากจะใช้เซราฟิมก็ใช้ไปฮะเงินหมดตูดแล้วนะครับแต่ว่าได้สกูบัสเลเวล20มี rune ด้วยนะครับเราก็ สามารถที่จะอัพขั้นอะไรได้เปิดใช้ rune ใหม่ๆได้ทุกคนคือเวลามันวิ่งเล่นเวลามันสู้เนี่ยสู้บอสมันจะปล่อย succubus ออกมาช่วยนะครับเดี๋ยวผมลองตีให้ดูนี่ไง succubus มาแล้วครับออกมาคู่ครับยังไง succubus สวยไหมผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้อะไรเนี่ยก็รอดูกันต่อไปนะครับฮีโร่เนี่ยผมมี succubus ตรงนี้นะครับต้องเอามาใส่ตรงนี้ด้วย เอามากดตรงนี้แล้วก็แทนได้แต่ผมเนี่ยมีแค่2ตัวนะครับก็คือ succubus กับเซราฟิมนะทำ quest ทำอะไรไปเนี่ยมันก็จะรับของไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยอัพพลังเนี่ยไม่หวั่นไม่ไหวนะครับดูดิคือผมสู้ผ่านไปผมก็ว่าต้องมานั่งอัพพลังไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คือแบบว่าคือกาชาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะเดี๋ยวพาไปดูกาชาอื่นหน่อยเพราะว่าผมพาไปดูฮีโร่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าผมอยากได้ succubus แล้วก็เลยไหนๆมันจะได้อัดคลิปแล้วก็เลยมาสุ่ม succubus ก่อนแต่ว่า กาชาเนี่ยมีอีกนะครับสมมติว่าเรากดไปที่ตัวละครเนี่ยการจะเติบโตได้เนี่ยก็จะมีการ์ดแล้วก็อุปกรณ์เนาะคราวนี้การ์ดผมยังกักๆอยู่ผมสุ่มแค่เฉพาะที่แจกมาจากกิจกรรมเกมเลยคราวนี้ถ้ากดไปที่สุ่มรางวัลเนี่ยจะเห็นว่ามีการ์ดเห็นปะมีการ์ดให้สุ่มด้วยซึ่งก็การ์ดเนี่ยจะมีกาชาการ์ดแล้วมีกาชาอุปกรณ์อีกซึ่งสามารถเนี่ยสุ่มเห็นปะครั้งนี้ฟรีเนี่ยเห็นปะเราจะสุ่มฟรีได้แล้วเดี๋ยวมันจะนับถอยหลังนี่แบบนี้นะครับแล้วก็จะนับถอยหลังถ้ากาชาอุปกรณ์เนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ7ชั่วโมงแต่การ์ดเนี่ยก็จะใช้40กว่านาทีนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมาสุ่มฟรีได้เรื่อยๆนะครับแต่ครั้นี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูดีที่สุดก็จะเป็นการ์ด2ใบบนหน้าจอเนี่ยมันแบบผมเนี่ยเห็นไหมผมได้สุ่มฟรีไปต้องเยอะเลยนะเพราะว่าเกมเนี่ยแจกเยอะอยู่นะครับทุกคนแต่ครั้นี้เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับนี่ สุ่มเนี่ยแนะนำให้สุ่มทีละ10ครั้งเพราะว่ามันจะลด 20% ถ้าสุ่มทีละครั้งเนี่ยกดฟรีพอนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ สุ่มตลอดเยอะๆและอยากจะเติมแบบว่ากับ partner หลักของ Ragnarok Twilight เนี่ยก็นี่ครับข้างๆผมทางซ้ายเนี่ย OneOne นะครับเป็น partner หลักของเกมก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นั่นเองนะครับ ไป สุ่มเลย10ครั้ง สีแดงอ่ะ โอ้โหอันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ออกมาเป็นปูป้ากอนดอนะแล้วก็ สกอร์เปียนผมขออีกนิดนึงอ่ะนะครับผมขออีกนิดนึงอยากได้สีแดงสักใบหนึ่งเอาจริงๆนะ อุ้ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเลยว่าคือเราเนี่ยสามารถไปที่เป้การ์ดแล้วลองใส่ดูก่อนได้นะครับกดไปที่ใส่การ์ดเนี่ยอันนี้คือการ์ดที่เรายังไม่มีเห็นปะการ์ดที่ยังไม่มีเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ คราวนี้พอเราใส่การ์ดทั้งหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่ดีที่สุดของเราการ์ดเก่ามันจะเข้าไปอยู่ในคลัง อันเนี้ยผมขอสุ่มแค่ครั้งเดียวนะครับเวลาเราสุ่ม10ครั้งเนี่ยเราจะได้พวกปลดล็อกตรงนี้มาเห็นปะ เนี่ย เราได้ปลดล็อกตรงนี้มาซึ่ง ผมเนี่ย เต็มที่ผมอยากจะสุ่มแค่40ครั้ง คือถ้าหากว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะบานปลายไปหน่อยนะครับขอการ์ดแดงสักใบหนึ่งได้ไหม โอ้โห ไม่ได้เลยทุกคนเอ้ยแต่ ไม่ได้เลยนะครับก็ได้แต่การ์ด ไอ้นี่มานะครับจริงๆ ขออีกทีนึงนะปึ๊บ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ดวงดีสกูบัตกับอาวุธไปแล้ว เราก็ใส่การ์ดเสร็จเราก็กดอัพเวลได้ซึ่งมันจะได้เศษอัพเวลตรงนี้มาเนาะมันก็จะสามารถอัพเลเวลการ์ดได้ง่ายๆนะครับเวลาสุ่ม40ครั้งเสร็จก็สามารถมากดรับตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้กาชาอุปกรณ์นะครับเพชรผมเนี่ยใช้ไปกับการสุ่มการ์ดหมดแล้ว แต่กาชาอุปกรณ์เนี่ย ก็สามารถสุ่มได้อยู่ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยที่อยากได้เนี่ยก็จะต้องเป็นดาบวิทไทบาปอยู่แล้วนะครับแล้วมันจะมีแหวนมีอะไรด้วย รางวัลใหญ่เนี่ย มันจะได้หลังจากที่เราสุ่มไปนะครับทางขวาที่ผมสุ่มเกมแจกฟรีมาผมสุ่มไป30กว่าครั้งแล้วนะครับ มา ถ้าใครแบบอยากประหยัดนะเห็นปะ ดูโฆษณาสุ่มฟรีด้วยนะครับก็สายฟรีสายเติมน้อยก็ไปกดดูได้ทีนี้มันจะมีรางวัล50ครั้งลด 10% เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมสุ่มอันนี้แหละปั๊บปึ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 ๊บอันนี้ลดจริงนะครับแต่ว่า ไม่ดีเท่าไหร่จะใช้เพชรสุ่มก็ เอาซะหน่อยเอาให้ได้อะปั๊บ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 อันนี้รางวัลใหญ่เนี่ยเราได้เป็นแหวนสีนี้มาเนาะตอนนี้เราก็ถือว่าการ์ดแดงเนี่ยเราสามารถแลกได้เราได้เศษมาคือถ้าหากว่าสุ่มไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาเรียกว่ามีจุดที่คุ้มทุนแล้วกันนะครับ คลังพวกนี้มันจะมีแหวนมีอะไรอ๋อ ผมลืมรับนี่ว่า เนี่ยก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้กดไม่ได้เห็นปะผมได้แหวนมาแล้วครับที่เหลือก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนแล้วกันส่วนผมเนี่ยดวงการ์ดไม่มีแต่ดวงสกูบัสผมมาว่ะทุกคนใครเปิดแล้วได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมไปร่วมกิจกรรม Lan Lan Cat แล้วก็ใครไปกินข้าวไปบางทีไปกินเลี้ยง นึกออกไหมก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้นะทุกคนแบบอย่างน้อยคุ้มอ่ะ CQK ก็จะแจกฟรีด้วยนะครับของต่างๆมากมายเวลาไปกินอย่าลืมแล้วกันนะครับแวะมาย้ำกิจกรรมให้คลิปนี้ก็ลาเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ